ผักหวานป่าที่เรา เด็ดยอดไปนะครับ ก็จะ แตกยอดมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ไม่เกินนี้เฉลี่ยอยู่ที่ สอง สัปดาห์ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูผักหวานป่านะครับ ผักหวานป่าเมื่อเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ เราสามารถที่จะ ทำยอดได้นะครับ ยอดเพื่อที่จะให้ออกหน้าหนาว อันนี้เป็นหน้าหนาวนะ หน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยเราสามารถทำยอดได้นี่อันนี้เป็นผักหวานป่ารุ่น อันนี้สองปีครึ่งจะเข้าสามปีนะครับ การทำยอดผักหวานป่า มันก็มีวิธีการง่ายๆนะ ก็คือการ เด็ดใบออกริดใบออกนั่นเองนี่นะครับ อันนี้ผักหวานป่า นี่นะ พอ เราเอาใบออกเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีตา ตาที่เป็นยอดนี่ครับอยู่ตรงที่เราริดใบออกเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะเริ่มแตก แตกเป็นยอดแล้วแหละเนี่ย มันไม่ค่อยชัดนะ อันนี้เพิ่งเอาออกเมื่อวาน ออกเมื่อวานนะครับเนี่ยเป็นผักหวานป่ารุ่นสองปีสองปีครึ่ง คือข้อดีของการทำผักหวานป่าช่วงหน้า หน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยก็คือครับเรื่องของราคาราคาช่วงนี้ราคาค่อนข้างสูง แถวบ้านผมกิโลละเกือบสามร้อยบาทนะครับช่วงหน้านี้นะเพราะว่ามันยังไม่เข้าถึงหน้าผักหวานป่าอย่างเต็มที่เพราะว่าหน้าผักหวานป่าอย่างอย่างเต็มที่ก็คือช่วง อ่าช่วงนู่นนะครับช่วงมกรากุมภานู่นแหละ นะช่วงหน้านั้นเป็นช่วงหน้าแล้งที่ ที่ผักหวานป่าออกกันนะแต่เนี่ยเราเป็นการทำนอกฤดูกาล มันก็ทำได้นะถ้าต้นเราสมบูรณ์แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้คือระบบน้ำผมมีระบบน้ำนะเนี่ยพอเราเอาใบออกปุ๊บ เราก็อัดน้ำเข้าไปเลยนะครับประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับไม่เกินนี้เฉลี่ยอยู่ที่สองสัปดาห์ อันนี้ ก็เอาออกเกือบทุกต้น นี่ต้นนี้ก็เอาออก นะครับ เอาออก ก็ให้เหลือเหลือไว้หน่อยนึงนะครับไม่ได้ออกหมดเลยเพราะว่าเขาก็ยังยังต้องสังเคราะห์แสงต้องใช้ใบในการปรุงอาหารอยู่นี่นี่กันต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่ก็คือ วิธีการทำผักหวานป่านอกฤดูเพื่อให้ให้ได้ราคาที่ดีนะครับ ก็ถ้า ถ้าใครมีผักหวานป่าอยู่นะครับถ้าคิดอยากทำก็สามารถทำได้นะครับการทำผักหวานป่านอกฤดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม